ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งแพ็คนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้าทุกคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง มีนักเตะคนไหนกันบ้างรอในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็นะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างและก็มีนักเตะคนไหนกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปทุกคนหรือว่าที่คุณทราบดีนี่ครับก็คือวันจันทร์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงแพ็คนักเตะกันอยู่แล้วนะครับก็สัปดาห์นี้ทุกคนมีเพิ่มเข้ามาถึงสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งแพ็คนะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับเป็นแพ็คของ Epic National Team England ครับทุกคนหรือว่าเป็นนักเตะจากทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยทุกคนเป็นนักเตะ Epic สามตัวนะครับแล้วก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมของทีมชาติอังกฤษแปดตัวเลยด้วยกันนะครับ ก็คลิปนี้จะทำการพูดถึงนักเตะ Epic หรือนักเตะตำนานทั้งสามคนกันก่อนเลยเลยกันนะครับ เป็นนักเตะสามกองกลางคนเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นฝั่งของสตีเฟนเจอราร์ดตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังเลเวลหนึ่งอยู่ที่แปดสิบสี่คนเวลตันอยู่ที่เก้าสิบแปดและเมื่อ boost อยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะครับ ต่อมาที่สองคือแฟรงค์แลมพาร์ดตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ เช่นกันนะครับค่าพลังเลเวลหนึ่งอยู่ที่แปดสิบสี่ทุกคนเวลตันอยู่ที่เก้าสิบแปดและเมื่อ boost อยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ด และปิดท้ายด้วยเดวิดแบ็คแฮมตำแหน่งของวิงแบ็คฝั่งขวานะครับ ค่าพลังเลเวลหนึ่งอยู่ที่แปดสิบห้าเวลตันอยู่ที่เก้าสิบเก้าและเมื่อ boost อยู่ที่หนึ่งร้อยสามเลยนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมตำนานทีมชาติอังกฤษนะครับ ในกรณีส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับคนอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกสัปดาห์นะครับสำหรับพวกไอเทมต่างๆ และก็เงิน จี พี อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไปบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและที่สำคัญก็คือนี่ทุกคนบนหัวของเดวิดเบคแฮมนะครับมีสกิลพิเศษมาด้วยนะครับบอกเลยว่าสายเปิดโหม่งต้องมีครับทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.